สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ หลังนี้นะคะทุกท่าน อยู่บนพื้นที่ เก้าสิบห้า ตารางวาเลยนะคะ ในราคาสุดพิเศษค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ วิวภูเขาค่ะ บรรยากาศดีพื้นที่กว้างนะคะทุกท่าน บ้านทีเฮ้าส์หนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ เก้าสิบห้า ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยภายใน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แถมแอร์และแท้งน้ำให้ด้วยนะคะ ภายในหมู่บ้านไม่เสียค่าส่วนกลางค่ะ อยู่ใกล้ตลาดนัด อยู่ใกล้อนามัย อยู่ใกล้คลินิก มีเพื่อนบ้านชาวเยอรมัน อังกฤษ สวิตนะคะ ไม่เหงาค่ะทุกท่าน อินเตอร์เลยทีเดียวนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แบบพร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อโทรหาผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป นัดชมพื้นที่จริงบรรยากาศจริงทำเลด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริง สำหรับในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ